ตอนนี้ก็อยู่กับแอนนี่อำเภอ Official นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกซ้อมเนาะพี่น้องน้องๆกะครูปล่อยแล้วเนาะแยกย้าย รอพบกันพรุ่งนี้เช้า นี่ เป็นไดเป็นไดมวนบอแสง
มวนอยู่
น้องแสงนะคะ ได้บอ
ได้พอดำน้ำอยู่จ้า
บอที่เรียกว่าหยังเกาะ
ต้องได้
นี่
ไม่
มั่นไว้ก่อนมาเสริมเพิ่นบา
ครูสอนหอยแบบว่า
ต้องได้
เออ ต้องได้แม่นบอ
ต้องได้บ่ได้
แกทานแกอยู่หานวันแกเขาตีซีผูก
เอาให้มันได้
เอะว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่บอกว่าจั่งใดเกาะ
นอนจ้า
ต้องได้
ต้องได้
แล้วมาอื่นจะมาเบิ่งไม่อีก
เออ นี่มาหาเฉินหลงนะคะ มีพี่ๆเพิ่นถามเนาะว่าบิวตี้ไปซ้ายเฉินหลงไปซ้าย
กลับไปถ่ายบัตรประชาชนที่บ้านค่ะ
แต่กับบลงคลิปเลยหายเงียบไปกริ๊บ
แมนได้ลงคลิปอยู่มือนึงงานวันเกิดพอได้ลงให้พี่น้องเมืองอยู่ค่ะเมื่อคืนนี้วันเกิดพ่อพอดีก็เลยเมื่อถ่ายบัตรก็เลยว่าโอ๊ยพอวันเกิดพ่อพอดีก็เลยอยู่อันซื้อเค้กให้พ่อก่อนแล้วค่อยมาพี่น้องก็เลยมามื้อนี้มามื้อนี้น่ะหนูเกือบแม่นตกรถได้เหมาแท็กซี่มาพี่น้องเกือบแม่นได้ตกรถอันอยู่สะอัน
ขอนแก่นเอาเมารถมาใส่
มาแต่ขอนแก่นที่แรกมันเหลือข่อยในผู้เดียวเด้ในรถตู้น่ะเนี่ยมาลงขอนแก่นน่ะ รถตู้กับครับซาซาออกจากมุกดาหารน่ะตั้งแต่เที่ยงเที่ยงตรงพอดีมาฮอดพี่น่ะ6 โมงแลงมาฮอดขอนแก่น6 โมงแลงก็เลยฝ่ากต่อแท็กซี่เขามาโดม ต่อแท็กซี่มาหาลอยพี่น้อง มาแท็กซี่มา
เออว่าเป็นหยังดอกปังๆอยู่
ไม่เป็นไร
เฉินหลงปังอยู่เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อยแอแลเมื่อยแอแล
ก็ดีกว่าเฮาบ่มีรถมาเนาะพี่แอน
ต่อไปนี่กาสิมีแต่1 2 3 4 5 6 7 8นอนกับศิลามือ1 2 3 4 5 6 7 8เลย
โอ้ไม่สินับคือหนูนับพอ16กูตัว
เออ
โอ้ย
นับจากไหนนับ6 16
1 2 3 4 5 6 7 8มันไว้เลยนะ9 8 9แล้วก็10 11 12 3 4 5 6เริ่มใหม่บัดนี้
15 16น้องหยกเป็นไงบ้างสนุกไหมสนุกไหมสองสาวนี่เต้นเก่งพี่น้องนี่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 ครูก็ชมด้วย เต้นดี
เยี่ยมมากเลยค่ะมื้อนี้เหมือนอาบน้ำใหม่มากๆเลยค่ะ
คือการที่แอนกับเปียก
ว่าหนูจะโดนวีน
เหรอแล้วครูบอกว่าไงครูต้องบอกว่าไง
บอกว่าครูถามว่าพวกเธอมาจากไหนหนูบอกว่ามาจากอุบลค่ะเคยอยู่วงหมอลำไหนมาก่อนไหม ไม่เคยค่ะ พวกเธอเก่งมาก แล้วครูเอกก็บอกว่าครูขอชมพวกเธอว่าพวกเธอเก่งมากหนูดีใจมาก
เออนั่นแหละ
เกือบหายกลางเวทีว่าคือดีใจ
นั่นแหละก็คือกำลังใจแบบก็จะให้เราเป็นแรงผลักดันแบบว่าให้เราขยันซ้อมเนาะแต่ว่าพี่แอนก็เห็นอยู่แบบน้องๆเนี่ยเวลาว่างๆก็คือซ้อมๆกันนี่แหละถ้าเฮาซ้อมถ้าเฮาใส่ใจมันก็ได้เนาะสู้ๆแหละเป็นกำลังใจให้แบบว่าได้มาแล้วก็อยากเห็นทุกคนแบบได้แต่งตัวสวยๆใส่ชุดสวยๆขึ้นเวทีเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
แอดเฟซแม่มาแม่จะเดินเข้ากลุ่ม
แอดเฟซแม่มา กลุ่มเวนเหรอแม่
แม่
ครูค่ะ
สาวนำก่อน เดี๋ยวมาแวะถามสองสาวนะคะ จ้า เป็นจั่งใดแน่ แบบมื้อที่ 2 แหละเนาะ กับการที่แบบว่าเต้นแล้วก็ได้มาทวนเนาะ แต่วันนี้ครูยังไม่มาปล่อยท่าเพิ่มเนาะ กะส่ำว่าดีคือกัน คันครูมาอัดเข้า เฮาก็อาจจะยังบ่ได้เนาะ เฮาก็ได้มาทวนตรงนี้เนาะ แต่ครูก็ชมอยู่ว่า เออ ทุกคนอะตั้งใจ ได้บ่ สรุปแล้วได้บ่
มันได้อยู่ค่ะ ยามซ้อมข้างล่างน่ะ แต่คันพอไปขึ้นกับเพลงแล้วมันไว มันไปบ่ทัน
มันยังตื่นอยู่เนาะ เดี๋ยวพอเฮาค่อยๆ จำท่าไป จำจากหนึ่ง หนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่ บัดนี้พอเฮาจำท่าได้ละ เฮามาฝึกให้มันแม่นอะ เวลาใส่เพลงมันก็คล่องเอง แต่ว่าที่สำคัญน่ะ เป็นแดนเซอร์ เชื่อบ่ว่าแอนนี่ นับจนฮอดปิดวงเด้ นับบ่แม่นนับออกเสียงเด้ ถ้าเรานับเวลาขึ้นบนเวที นับในใจนะครับ เพราะว่ามันสิให้จังหวะเจ้าของ คันเฮาเต้นท่าหนึ่ง หนึ่งขาเฮาอยู่นี่ สองเฮาอยู่นี่ ขามันบ่คือกัน
เวลาเฮาขึ้นเวทีดนตรีนี่คือต้องนับในใจไปก่อนเนาะ
แม่น บ่ฮู้ว่าคนอื่นสินับบ่ แต่ว่าแอนอยู่ข้างหน้าแอนนับตลอด เพราะว่าพาหมู่เต้นไง ถ้าเราผิดข้างหลังก็อาจจะผิดกับเราก็ได้ เฮาก็ต้อง เฮาเป๊ะไว้ก่อน ยิ้ม เทิงยิ้มเด้ เทิงยิ้ม เทิงนับ หางเทื่อก็แบบ เออ นั่นแหละ แต่ว่าบัดพอเฮาซ้อมไปมันก็ชินเอง สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ นะคนสวย มารอเบิ่งทางนี่พี่น้อง กินอีกคือเก่าเด้ พักแล้วก็กินนะคะ <laughs> พี่กาตำบักหุ่ง
ยั่ว
ๆ ยั่ว
ๆ บ่ได้แล้วเนาะ มันต้องแก้เมื่อยเด้พี่น้อง
มันบ่แม่นเวลาไปพักผ่อนเฮาแหม มันบ่ได้ชินอยู่ เป็นเวลาแบบ
ตี 3 พุ้นเนาะ
ช่วงนี้เป็นช่วง
ตำใส่หยัง
เที่ยง
ตำใส่หยัง
กุ้งสดแซลมอน
เอากะแม่นดอก ข้าวเช้าเป็นข้าว
มีข้าวปุ้นมาส่วน
ข้าวเช้าเป็นข้าวบ่าย ข้าวปุ้นอันโลตัสเด้
เทพถือข้าวปุ้นอีต่อ
ข้าวปุ้นโลตัส
บอกมันเอามาอยู่พุ้น
สู้ๆ นะ ครูบี้บอกในกลุ่ม
เอาเหรอ
ใช่ ครูบี้บอกสู้ๆ นะทุกคน
เอาก่อน
ตอบในกลุ่มแล้ว โอ้ย กะสิแซ่บอยู่เด้นี่ ตำใส่กุ้งพุ้นนะพี่น้อง มาเด้อ ตำบักหุ่งกับพี่การอบดึก หาแนวสวยคือกันละท่านี่เมือบ้าน เมื่อไงสิพาไปถามผู้บ่าว เมื่อเพิ่นเข้าห้องน้ำ <laughs> เพิ่นเลยถามเราเพิ่นเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปหาพี่หนึ่งนะฮะ <laughs> พี่หนึ่ง สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง สนุกไหม 2 วันแล้ว
โอ้ เต้นบ่ได้นำเขาหรอก แต่ว่าก็สิบืนเอา
เออ ยังคิดว่าได้อยู่ แนมเบิ่งได้อยู่
ก็ต้องสู้ๆ ค่ะ
เฮาบ่ไหวเด้ เฮาเป็นอันแก๊ง
นางฟ้าแม่นบ่
แก๊งนางฟ้าสาวใหญ่แล้ว เฮาต้องสู้เล็กน้อยมัน
ก็งมไก่งมปลาไปนี่ล่ะ
เออ สู้ๆ พี่หนึ่งเป็นกำลังใจให้
แต่ว่าก็ต้องสู้
เออ เอาสาวส้มสิไปไสน่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไส หน้าเซเว่นบ่ บะหมี่น่ะบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกรอบกรอบ
อ่ะ ไป ไปพ้อกันอยู่พุ้นล่ะ กลับบ้านทางพุ้น
ไปกินหมู
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ก็เต้นบ่ได้เด้พี่น้อง โอ้ย ไปๆ พี่แอนก็สิกลับบ้านนะคะ ก็สิเลยกลับบ้านคือกันเนาะพี่น้อง ดึกแล้ว ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะคะ ป้าๆ ไปพ้อกันอยู่ทางเซเว่นพุ้นล่ะ กลับบ้านทางพุ้น เอ้า ไทใดนี่ ไทใดนี่ สวัสดีครับพี่ตือ
สวัสดีครับ
สบายดี
สวัสดีครับ
<laughs> ต้นกล้า เฮาจะพาไปถามความรู้สึกน้องต้นกล้านะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะทุกคน เอา เป็นไดมื้อแบบมื้อที่สองแล้ว พอไหลๆ นำหมู่ได้บ่
พอไหลๆ ไปอยู่
สู้ๆ เด้อ แบบ
ครับ
อันพี่ๆ แม่ๆ FC เพิ่นก็คอยให้กำลังใจอยู่ ก็ค่อยๆ ฝึกไป เดี๋ยวก็เก่งเนาะ
ครับ
เก่งๆ แบบเหลือเวลาอีกตั้งหลายมื้อดอก บ่มีหยังเก่งเกินหัด สู้ๆ
สู้ สู้กัน สู้จนกว่าสิได้ล่ะครับ
อือฮึ มันได้ตั้งใจมาแล้วเนาะ ครูก็ให้โอกาสอยู่เนาะ
ครับ
ครูก็ให้โอกาส บ่แม่นว่าบ่ได้แล้วให้กลับเลยเด้พี่น้อง ครูก็เปิดโอกาสให้น้องคือกันเนาะ ในเมื่อมีโอกาสแล้วก็ให้สู้ๆ ขยันซ้อมเอา เดี๋ยวก็เก่ง
อยากด่าก็ด่าโลด บ่ว่าดอก
เออ บ่มีคนด่าดอก ครูด่าอยู่บ่ บ่ด่านะ บ่ทันได้เห็นครูด่าอยู่ โอ้ย
ด่าให้อันย้าน
มาให้ปวดสมองพออีกแล้วบัด
จังสิมี
จังสิจำบ่ จังสิมีแรง จังสิมีแรงกระตุ้น
ผลักดันกระตุ้น
น่ะ ครูเอได้ยินแล้วด่าเลยเด้อ ต้นกล้าบอกว่าด่าเลยจังสิมีแรงกระตุ้นนะคะ พี่น้องแบบนี่ล่ะ ก็พามาเยี่ยมชมน้องๆ หลังจากที่ซ้อมแล้วเนาะ ก็มาส่งกำลังใจให้กัน ก็ให้ทุกคนสู้ๆ ผ่านไปนำกัน อยากได้มาแล้วก็ให้อยากทุกคนได้แต่งตัวสวยตัวหล่อขึ้นเทิงเวทีนำกันเนาะ สู้ๆ ฝากพี่ๆ แฟนคลับ แม่ๆ แฟนคลับเป็นกำลังใจให้แดนเซอร์ทีมเพชร แล้วก็น้องต้นกล้า แล้วก็อีกหลายๆ คนนำเด้อพี่น้อง ฝากถ้าเบิ่งผลงานหน้าเวทีของพวกเฮานำเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ